Maybe a big opportunity. Still a lot to do. Oh, it's a foul! The last window of opportunity to earn the championship.
หัวอะไร ยิงเลยเพื่อน
เฮ้ย ผมว่าเล่นเร็วดีกว่าเนี่ย
โยนเลยเพื่อนรอเสาสองเต็มไปหมด
เฮ้ย จ่ายเลยเนี่ย
เชื่อผมคนรออยู่ มั่นใจเลยบร
เต็มที่เกมมาแล้ว
บอลเข้าก็เติมดิครับ
เติมเพื่อน เติมความสนุกคอบอลคอเดียวกัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Talk About Football นะครับนี่จะมาพูดถึงแมนยูนะครับ ก็ไปเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์คนะครับแล้วก็เอาชนะมาได้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าวันนี้ที่สนามของเซลเฮิร์สพาร์คไอสัตว์ดูบอลไม่รู้เรื่องเลย ดูแบบท่านผู้ชมไม่ปวดตากันบ้างเหรอแม่งแบบผมต้องปิดไฟให้มืดหมดเลยนะถึงจะดูแม่งรู้เรื่องอ่ะตอนแรกไม่รู้เลยนะเว้ยนักเตะใครเป็นใครใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมกดตองเก้ามาแล้วกันขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะสปอนเซอร์ของเรานะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะวันนี้เรามีแจกหมวกนะครับแต่เดี๋ยว ใครคอมเมนต์มาแล้วน่าสนใจเดี๋ยวผมให้เลยแล้วกันไม่ต้องพิมพ์อะไรแล้วนะครับ มีสองใบนะเนี่ยหมวกอย่างสวย อ่ะ เรามาพูดถึง line up ก่อนแล้วกันนะครับฝั่งของเจ้าบ้านนะครับคริสตัลพาเลซมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับแม่งแผนเดียวกันซะด้วยนะโกเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับเด็กเก่าแมนยูนะครับเซนเตอร์สามตัวนะครับคริสริชาร์ดนะครับแม็กซ์แซงลอควานะครับแล้วก็มาร์คเกฮีนะครับวิงแบ็กซ้ายขวานะแดเนียลมุนยอสกับไทริกมิเชลนะครับแอดัมวอร์ตันกับคามาดะนะครับเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์สองตัวจริงๆมันมีดาวรุ่งอิตาลีคนหนึ่งชื่อคามาดะเหมือนกันนะเว้ยคามาดาอันนั้นนะ อ่าแล้วก็อิสมาอิลาซากับเยเรมีปิโน เป็นตัวรุกสองตัวแล้วก็ชองฟิลิปมาเตต้าเป็นกองหน้าเป้านะครับตั้งแต่มาเตต้าไปติดทีมชาติฝรั่งเศสมาทีเดียวหลังๆนี่แม่งเริ่ม เริ่มไม่เล่นเหมือนเดิมนะเริ่มแบบบางทีอยากดักรออ่ะนะท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมกดเจ็ดมาแล้วกันนะครับอ่ะฝั่งของแมนยูมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโกเป็นเซนาลาเมนส์นะครับลุคชอเดลิทกับโยโรเป็นเซนเตอร์สามตัวแล้วเดียโก้ดาโลวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาอามัดเดียโลนะครับบรูโน่เฟอร์นันส์กับคาซิมิโร่เป็นคู่เซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับ เมสันเมาส์ไบรอันเอมบูเอโมเป็นตัวรุกนะครับแล้วก็จอชัวเซ็กซี่นะครับเป็นกองหน้าเป้านะครับเริ่มเกมมาจริงๆวันนี้ ผมว่าแมนยูอ่ะ มีปัญหาจริงๆนะคือแบบมัน คือระบบดีขึ้นแผงหลังก็เอาจริงโดยรวมดีขึ้นนะลุคชอหลังๆมาก็โอเคคือมันพลาดไหมมันมันยังพลาดกันอยู่ในกองหลังอ่ะแต่โดยรวมอ่ะมันยืนกันเป็นแผงมากขึ้นแล้วนะครับมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วดาโลลงมาช่วยเดียโลลงมาช่วยบางทีก็ยังมีจุดบกพร่องอยู่ การยืนของบรูโน่กับคาซิมิโร่มันดีขึ้นนะครับแต่ว่าผมว่าปัญหาหลักๆของแมนยูเลยจริงๆแล้วอ่ะ พอมันเป็นตัวรุกแบบเนี้ยพอพอคุณไม่ได้เอาคุณย่าลงพอมันวันนี้มันเป็นเมสันเมาส์บางวันมันเป็น ตอนเซสโก้ยังไม่เจ็บก็เป็นเซสโก้ตอนช่วงนี้เป็นเซิร์กเซ่ผมว่าตัวรุกอ่ะมันยังหาจุดยืนของตัวเองยังไม่ได้อ่ะมันเป็นสามตัวที่ยังเล่นไม่เข้าขากันอ่ะแล้วบรูโน่ไม่ต้องลงมาหาจังหวะสร้างสรรค์เกมมันเป็นตัว free roam มันก็ขยับไปซ้ายบ้างไปขวาบ้าง มันแบบพยายามจะปฏิปต่อเกมอ่ะแต่มันทำยากมันไปเป็นตามมันเหมือนตาม feel เกินไปซึ่ง ผมขอเจาะลึกไอ้เรื่องตาม feel นี้ นิดนึงแล้วกันคือการที่คุณจะเล่นบอลตาม feel อ่ะ มันยากมากคุณจะเล่นบอลตาม feel มันเหมือนแบบหลายคนชอบพูดพอผมพูดถึงเรื่องเล่นบอลตาม feel มีความคิดสร้างสรรค์เกินไปอ่ะคนจะชอบบอกพี่เนี่ยทำไมเป๊ปกวาร์ดิโอล่าทำตอนอยู่บาร์ซ่าติกิตะกะแม่งโคตรตาม feel เลยมันไม่ได้ตาม feel อันนั้นน่ะมันดูเหมือนตาม feel แต่มันมันซ้อมกันมาจนมันเข้าขากันมันรู้จังหวะพวกนี้เมสซี่รู้ว่าโอเคกู free roam ได้แต่เมสซี่มันฉลาดเมสซี่ลงมาเก็บบอลรู้ต้องจ่ายใครพอเมสซี่จ่ายมาให้กับอิเนียสตาอิเนียสตารู้ว่าเขาต้องทำอะไรต่อเขารู้ว่าเขาจะมีพื้นที่ที่เขาจะเลี้ยงไปแบบนี้ได้เขารู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหน นึกออกไหมมันมีแบบ vision ที่รู้กันแล้วอ่ะมันซ้อมกันมาจนแบบ จนความคิดสร้างสรรค์มันไปร่วมกันอันนี้ท่านผู้ชมงงไหมกดตองเก้ามาแล้วกันทั้งงงนะแต่ถ้าเข้าใจก็กดตองห้ามาแล้วกันนะครับ คือ ผมอยากจะชี้แจงเลยเพราะว่าบางทีผมพูดไปคนชอบบอกพี่ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสำคัญกว่าเราจะมานั่งสนใจระบบแบบซ้อมให้เป็นระบบทำไม แล้วก็มายกตัวอย่างไอ้บาซ่านี่ให้ผมฟังแล้วผมก็บอกว่าโอ้โหคุณคิดว่าบาซ่าอยู่ดีเป๊ปมาบอกไอ้สัตว์พวกมึงเก่งกันทุกคนเลยมึงลงไปเล่นตาม feel มึงเลยอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่มันซ้อมกันมันซ้อมจนมันเข้าขากันจนมันไหลลื่นแบบนั้นจนมันมีจังหวะที่มันจะความคิดสร้างสรรค์มาแล้วเพื่อนเข้าใจกันเพราะว่ามันซ้อมมามันซ้อมจนทุกอย่างเนี่ย มันเข้าขากันมากแล้วสร้างสรรค์ไปด้วยกันแมนยูอ่ะ ผมว่าบางทีมันกลายเป็นเหมือนสร้างสรรค์ไปแบบบรูโน่ต้องคิดสดเพื่อจะหาจังหวะไหนจะจ่ายคนอื่นก็จะวิ่งตามคนนึงอาจจะวิ่งตามตำแหน่งที่กูควรจะวิ่งตามแผนไอ้ตามระบบอีกคนนึงแม่งวิ่งตามว่าไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าระบบตอนนี้ไอ้เหี้ยบรูโน่มันเสือกอยู่นี้เราไม่ได้ซ้อมแบบนี้มาอย่างนั้นกูวิ่งมาตาม feel กูแล้วกันมันมีผสมประสานกันแบบนี้มันเลยทำให้เกมรุกแมนยูบางทีอ่ะ วันไหนติดคือติดเลยเล่นดี จังหวะแบบหาโอกาสยิงได้เยอะอะไรเงี้ยบางทีก็จะเป็นเหมือนวันนี้ผมว่ามันน่าเสียดายตรงที่ เซิร์กซี่อ่ะ มันได้รับโอกาสบางโอกาสอ่ะเยอะมากบางทีแต่มันทำไม่ได้พอเป็นบางช่วงมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้รับโอกาสมันก็ต้องลงมา drop ลงมาเก็บบอลเหมือนตอนที่ย้ายมาแมนยูใหม่ๆเซิร์กซี่มันไม่ได้เป็นกองหน้าเป้ามันเป็นกองหน้าวิ่งเข้าเข้าทำอ่ะ แมนยูแปลกมากนะเว้ยชอบซื้อกองหน้าที่แบบ ไม่ได้เป็นหน้าเป้าหน้าเป้าอ่ะ แล้วก็เอาเขามาเล่นเป็นหน้าเป้าอ่ะนึกออกป่ะเหมือนฮอยลุนเหมือนกันฮอยลุนคนชอบคิดว่ามันเป็นหน้าเป้ามันไม่ได้เป็นหน้าเป้านะเว้ยมันเป็นหน้าเข้าทำเหมือนกันหน้าเข้าทำคือวิ่ง เข้าไปหาบอลอ่ะเพื่อนจ่ายมาชิ่งกันกับเพื่อนแล้ววิ่งเข้าไปทำไม่ได้เป็นกองหน้าโฮอัพบอลอ่ะ ย้อนกลับไปลูกากูเหมือนกันลูกากูอ่ะแมนยูซื้อมาก็เอามาเป็นหน้าเป้ามันไม่ได้เป็นหน้าเป้ามันเป็นหน้าชิ่งแบบวิ่งเข้าทำอ่ะ อันเนี้ยท่านผู้ชมงงเหมือนผมไหมกดตองเก้ามาแล้วกันแต่นั่นแหละ แมนยูซื้อกองหน้าที่เป็นเป็นหน้าเป้ากึ่งด้วยนะ กึ่งที่เป็นหน้าวิ่งเข้าทำอ่ะแบบเซสโก้มาแต่พอเซสโก้ลงอ่ะแมนยูดันไม่ให้เซสโก้เล่นแบบนั้นไม่ไม่ไม่เปิดบอลไม่ให้เซสโก้นึกออกป่ะแต่พอเซิร์กซี่มาซึ่งเซิร์กซี่มันไม่ได้เป็นหน้าเป้ามันเป็นหน้าวิ่งเข้าทำอ่ะ แล้วเสือกไปเปิดบอลให้เหมือนแมตช์ที่แล้วตอนเจอเอเวอร์ตันที่ไปแพ้มา วันนั้นอ่ะเซิร์กเซ่คือมึงมึงได้โอกาสแบบเป็นหน้าเป้าเยอะมากแต่มันไม่ได้เหมาะไง นึกออกไหมแต่วันนี้ผมว่าครึ่งแรกอะเซิร์กเซ่เล่นดูเฉยๆมากเพราะว่าเพื่อน ยังหาจังหวะให้กับเซิร์กเซ่เป็นจังหวะเข้าทำร่วมกันไม่ได้นะครับเอ็มบูเอโมได้บอลในบางช่วงผมก็ว่าแบบมัน มันจะพลิกเยอะเกินไปนิดนึงอะนะครับโดยรวมผมว่าปัญหาสามตัวรุกของแมนยูก็ยังเป็นปัญหาเดิมที่ว่ามันยังลิงก์กันไม่ค่อยได้ดีนะครับส่วนฝั่งของคริสตัลพาเลซอะ วันนี้ครึ่งแรกอะแมนยูมีโอกาสสร้างบอลขึ้นไปแต่มันชอบพลาดแค่จังหวะสุดท้ายกองหลังคริสตัลพาเลซก็ถือว่ารับได้ดีนะครับส่วนคริสตัลพาเลซโต้กลับมาทีไรอ่ะอันตรายทุกทีนะครับ อันตรายตลอดไม่ว่าจะมันมาเตต้าได้บอลไม่ว่าจะเป็นซาขึ้นมาแต่มันก็จ่ายบอลติดโดนตัด ออกจากหลังบ้างโดนอะไรอย่างงี้บ้างแต่โดยรวมผมว่าคริสตัลพาเลซดูอันตรายอยู่แต่ผมว่าเกมมันกำลังสูสีกันเลยนะครับแมนยูมีโอกาสทำได้ด้วยแต่ทำไม่ได้จนท้ายที่สุดแมนยูแม่งมาโดนจุดโทษที่ผมมองว่ามันไม่ใช่จุดโทษอ่ะ มันให้ได้ไหมให้ได้มันโดนแต่คือมันเห็นชัดเลยว่าจังหวะเนี้ยในมุมมองผมนะเว้ย ผมรู้ตามกฎมันให้ได้แต่นี่คือในมุมมองผมผมไม่ชอบให้ฟุตบอลมันเป็นแบบนี้เว้ยอย่างที่ผมเคยพูดกับท่านผู้ชมประจำว่าผมไม่ชอบให้ฟุตบอลมันมีสองมาตรฐานแบบนี้ให้บ้างไม่ให้บ้างวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับจุดนี้นะผมแค่ยกตัวอย่างว่าทำไมผมถึงไม่ชอบอันเนี้ย คือผมมองว่าจุดโทษอะ แต่ผมรู้นะมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นอะ คือกรรมการมันก็จะมานั่งแบบใช้วิจารณญาณในการคิดมาตัดสินน่ะมันใช้เวลานานมาก มันให้จุดโทษไปแหละผมเข้าใจก็คือเป็นจุดโทษแหละแต่ในมุมมองผมอ่ะ ผมชอบดูในจุดนี้เว้ยแล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคิดเหมือนผม เลนนี่โยโร่อ่ะ มันเสียหลักไปแล้วจังหวะนั้นอ่ะคือขามันพันกันไปแล้วมันแต่ผมเห็นเลยว่า จังหวะที่ขามันพันแล้วมันจะล้มอ่ะมันพยายามจะเอาตัวมันอ่ะไม่ให้โดนไอ้มาเตต้าด้วยนะเพราะมันรู้ว่าเดี๋ยวมันจะเสียจุดโทษมันมีเจตนาที่จะไม่ให้โดนแล้วท่านผู้ชมเห็นจังหวะนั้นไหมกดตองเจ็ดมาแล้วกันที่แบบมันล้มมันเสียหลักล้มไปแล้วอ่ะแต่มันเหมือนมันใช้จังหวะนั้นเหมือนแบบดีขาออกไปเพื่อไม่ให้โดนแต่มันดันไปโดนพอโดนเสร็จปั๊บชองฟิลิปมาเตต้าตัวอย่างกับคิงคองโคตรแข็งแรงแม่งโดนเสร็จปั๊บมาเตต้าแม่งแบบเออ ไอ้เหี้ยคือแบบมึงโคตรพุ่งอ่ะ โดนไหมโดนแต่แบบเหี้ยกู ผมเกิดมาในยุคของปิปโป้ฟิลิปโปอินซากี้พี่กุ้งเต้นของเรานะเว้ยที่แม่งพุ่งแบบ สะบัดเหมือนแบบความร้อนออกจากตัวขนลุกอ่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นมาโหมาเตต้าคือโคตรมากโดนนิดเดียวเหมือนสะกิดเซนเซอร์ผิวหนังโดนนิดเดียวโอ้โหเออ ไปเต็มเต็มกรรมการเป่าให้ถามว่าฟาวไหม ถ้ามึงตามกฎมันก็ฟาวอ่ะมันโดนแต่อย่างที่ผมบอกไงฟุตบอลมันไม่ได้เป็นตามกฎเป๊ะเพราะอะไรเพราะมึง ใช้ดุลพินิจมึงไม่ใช่เหรอไอ้กรรมการส้นตีนพวกเนี้ย มึงพูดตลอดดุลพินิจดุลพินิจอันนี้ไม่ให้เพราะดุลพินิจมึงเอาดุลพินิจคิดอันนี้หน่อยไหม แล้วผมขอไปพูดอีกจังหวะหนึ่งด้วยแล้วกันขอข้ามอีกจังหวะหนึ่งจังหวะที่ดาโล่อะมันล็อกหลบไปแล้วแล้วมันโดนเตะท่านผู้ชมเห็นไหมจังหวะนั้นน่ะ น่าจะ ครึ่งหลังแล้วปะ ที่ดาโล่มันหลบไปอ่ะ ท่านผู้ชมจำจังหวะนั้นได้ไหมกดตองสองมาแล้วกันที่แบบ เหมือนแบบโดนสกัดไว้นิดนึงอ่ะจังหวะนั้นน่ะมันก็ไม่ฟาว แต่นั่นน่ะ มึงใช้ดุลพินิจคิดไง มึงเห็นว่าจังหวะเนี้ยโอเคมันเสียหลักไปแล้วแล้วดาโลมันไปปล่อยตัวด้วย ทำไมอย่างเงี้ยมึงไม่ให้ฟาว ผมรู้ว่าจุดโทษกับฟรีคิกให้กันไม่เหมือนกันใช่ แต่ฟรีคิกมึงไม่มีโอกาสที่ได้ดูย้อนหลังแน่นอน วี เอ อาร์ มาเสือกไม่ได้ ถูกไหมแต่จุดโทษมึงมีโอกาส วี เอ อาร์ เสือกได้ไง แต่อย่างนั้นน่ะเบามากมึงให้แต่อันเนี้ยเบาเหมือนกันแต่ดูแรงกว่านั้นด้วยมึงไม่ให้อันนี้ผมอย่างที่ผมแค่ยกตัวอย่างว่ากรรมการมึงเอาดุลพินิจอะไรมาใช้อ่ะ ซึ่งผมมองว่าฟุตบอลพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันเลยพุ่งกันไงมันเลยโดนนิดเดียวแล้วพุ่งกันไงไอ้เหี้ยนักเตะพวกนี้มันมันไม่ล้มหรอกจริงๆขนาดเนี้ยสมัยก่อนตอนที่ไม่มี วี เอ อาร์ ที่เราบ่นกันอะ เอาจริงนะผมพูดตรงๆเลย ตอนเราเกิดมาดูบอลกันมาผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมดูกันกี่ปีผมดูมาทั้งหมดก็สามสิบปีแล้วสามสิบกว่าปีแล้วท่านผู้ชมก็น่าจะยี่สิบกว่าปีบ้างสิบกว่าปีบ้างบางคนสี่สิบปีบ้างห้าสิบปีบ้างถูกป่ะมันแล้วแต่กันแต่อย่างต่ำเราดูกันเป็นสิบกว่าปีทั้งนั้นน่ะ เอาจริงนะก่อนมี วี เอ อาร์ ผมว่าปวดหัวแล้ว แต่ผมว่าไม่ปวดหัวเท่านี้นะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเรายังปล่อยผ่านได้ไงเออมันก็ไม่ได้เห็นแหละเออจังหวะนี้กูเข้าใจเว้ยมนุษย์อ่ะจังหวะนี้มันก็ต้องรีบตัดสินเราก็ยอมรับกันไปบ่นไหมบ่นแต่มันไม่เท่านี้ อันนี้มึงตัดสินใจให้ได้ส้นตีนมาอ่ะท้ายสุดได้จุดโทษพอเป็นจุดโทษเสร็จปั๊บชองฟิลิปมาเตต้าขึ้นมายิงยิงเสร็จปั๊บเซเนลเมนพุ่งผิดทางลูกนั้นน่ะ double touch ซึ่ง double touch อ่ะ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมพยายามดูภาพช้าสองทีแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าเท้าซ้ายไปโดนก่อนโดนสะกิดนิดนึงแล้วค่อยยิงเท้าขวาหรือเปล่าเป็น double touch หรือว่าเท้าซ้ายเหยียบยังไม่โดนยิงขวามาแต่ขวาพอยิงเสร็จปั๊บบอลแม่งเสือกไปโดนเท้าซ้ายอีกนิดนึงไปด้วย หรือไม่ก็อย่างที่สามซึ่งอันเนี้ยผมคิดนะเพราะว่าผมดูภาพช้ากันในสนามส้นตีนเนี่ยดูแม่งแทบจะดูยากมากแสงมันแบบโคตรซูเปอร์เหมือนทีวีไม่ เอช ดี อาร์ แต่อยาก เอช ดี อาร์ นึกออกป่ะเปิด เอช ดี อาร์ แต่ทีวีไม่ได้รองรับ เอช ดี อาร์ feel นั้นเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมันโดนเท้าขวาโดนบอล แล้วบอลมันเด้งพื้นอัดเท้าขวาอีกทีหรือเปล่ามันเป็นเหมือนสองจังหวะโดนเท้าเดียวกันเหมือนที่เราเรียกกันภาษาบ้านคือแพรบอ่ะเคยรู้จักแพรบป่ะ แพรบคือแบบมึงกำลังจะบอลเล่บอลแม่งโดนตั้งแต่แข้งมึงไหลลื่นไปโดนปั๊บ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 สามทีอ่ะโดนโดนเท้าอ่ะนะครับอย่างกับปืนก้านกล้วยเลยอ่ะแปรบไปเลยอ่ะ ผมไม่รู้อันไหนแต่มันคือ double touch นะครับแต่แน่นอนมัน double touch แหละเพราะว่าบอลน่ะวิถีบอลมันดูแปลกๆมากนะครับแต่ผมเดานะไม่อันสองก็อันสามผมคิดว่าไม่น่าโดนไม่ ไม่ไม่น่าจะเป็นเท้าซ้ายโดนก่อนน่าจะเป็นเท้าขวายิงไปแล้วมันเสือกไปโดนเท้าซ้ายหรือไม่ก็เท้าขวาโดนสองทีอ่ะนึกออกไหม อ่ะอันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นแบบไหนก็กดหนึ่ง สอง สามมาแล้วกัน แต่กรรมการก็มาเช็คดูแลให้ใหม่นะตามกฎใหม่ก็คือถ้ามันยิงไม่เข้านะครับแน่นอนก็ซวยไปนะครับแต่ถ้ามันยิงเข้าต้องยิงใหม่นะครับก็ขึ้นมายิงใหม่เสร็จปั๊บอันนี้ยากมากนะการยิงจุดโทษซ้ำอีกทีนึงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจิตวิทยาไงเซนเนลเมนถ้าเราเป็นคนยิงเราต้องคิดนะเว้ยอันนี้ผมชมมาเตต้าเลยแม่งคิดในใจว่าแบบไอ้เหี้ยถ้ากูยิงมุมเดิมไอ้เหี้ยลาเมนมันอาจจะพุ่งมุมเดิมก็ได้ หรือว่าถ้าสมมติกูเปลี่ยนมุมไอ้เหี้ยถ้าสมมติลาเมนแม่งเสือกพุ่งไป เล่นมุมเดิมอ่ะเอายังไงดีวะหรือว่ากูยิงกลางแล้วกันไอ้เหี้ยถ้าสมมติแม่งคิดว่ากูไม่กล้ายิงกูไม่รู้จะเลือกอะไรแม่งเซฟกลางแน่นอน <laughs> กองหน้ามันคิดอย่างนี้เหมือนกันนะแต่ผมชมอะไรรู้ว่า มาเตต้ามันไม่สนใจเรื่องแบบที่เราคิดกันเลยเว้ย มันดูโก ให้แม่งเลยแม่งดูโกเสร็จปั๊บโกแม่งเห็นออกตัวเป็นนิดหนึ่งแม่งพุ่งแม่งยิงแล้วนะครับก็ถือว่า ยิงจุดโทษไปสองครั้งนะครับยังไงก็ได้ประตูครับขึ้นนำแมนยูเป็นหนึ่งประตูศูนย์ซึ่ง ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีที่สามสิบหกที่เสียประตูไปผมว่าแมนยูน่าผิดหวังมากน่าผิดหวังตรงที่คุณเพิ่งแพ้เอเวอร์ตันสิบคน เอเวอร์ตันตบหน้ากันเองโดนใบแดงแล้วไปแพ้เขาอะตอนศูนย์ศูนย์อยู่อันเนี้ยมันต้องมีแรงบันดาลใจที่แบบกูไม่ไหวแล้วว่ากูต้องสู้ใช่ปะล่ะมันเป็นเหมือนเราปกติอะท่านผู้ชมลองเล่นเกมหรือว่าทำอะไรอยู่แล้วท่านผู้ชมรู้สึกว่ากูแพ้แบบไม่น่าแพ้ แมตช์ต่อมาท่านผู้ชมแค้นขึ้นป่ะมันมีแรงบันดาลใจมาป่ะนักเตะแมนยูมันต้องมีดิ แต่นาทีแรกถึงนาทีที่สามสิบหกยังไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วแมนยูก็ดูสเปะสปะมากนะครับจนจบครึ่งแรกโดนเขานำ หนึ่งศูนย์ อีกแล้วอ่ะ แต่ครึ่งหลังกลับมาผมยังชมอยู่นะครับผมว่าอาโมริมก็น่าจะแก้เกมมานะครับนักเตะก็น่าได้แรงบันดาลใจมาด้วยนะครับจนท้ายที่สุดนะครับแมนยูก็พยายามสร้างเกมกดดันเข้าไปเยอะมากแต่ที่กูตลกคืออะไรรู้ป่ะผมชอบตอนที่ดีนเฮนเดอร์สันน่ะมึงจะใส่หมวกหรือมึงจะถอดหมวกมึงเลือกสักอย่างได้ไหมจังหวะหนึ่งมึงใส่กูตัดผ้ามาอีกทีมึงถอดหมวกกลับมาอีกทีนึงมึงใส่กูนึกว่าแม่งย้อนไปแบบย้อนไปดูภาพช้าภาพปกติกูเดาไม่ถูกแล้วนะจนท้ายที่สุดนะมาได้ประตูจากที่ หลายๆคนผมเชื่อว่าอยากถอดเซิร์กเซ่ออกแล้วนะแต่เซิร์กเซ่ก็ได้ยิงประตูที่เอาจริงเนี่ย จุดเก่งมันเลยนะไอ้ลูกยิงแบบนี้แหละกับลูกเลี้ยงมันไปอ่ะชิ่งกันกับเพื่อนแล้วเลี้ยงเข้าไปยิงมันอยู่โบโลญญามันก็ชอบเล่นแบบนี้ไอ้เหี้ยยิงแปลกๆอย่างเงี้ยที่มันดังขึ้นมานะมาจากลูกอย่างเงี้ย บางทีเนี่ย โกจ่ายบอลมาเสร็จปั๊บโกแม่งวิ่งมาเสร็จปั๊บแม่งไปสะกิดโกกันอะไรเซฟอ่ะแม่งวิ่งไปเสร็จปั๊บปกติที่เราจะเห็นนักเตะวิ่งมาแล้วโกออกมามันจะกระโดดข้ามใช่ป่ะเออไอเซิร์กเซ่เนี่ยดังมาจากไอ้ลูกแบบนี้เลยบอลแม่งโกแน่ถึงแล้วโกสไลด์ลงมาอะไรจะเก็บบอลแล้วเซิร์กเซ่แม่งไปควักบอลออกมาจากมือโกโกยังไม่ได้รับบอลนะเกือบรับแล้วแม่งไปเอาเท้าซ้ายควักออกมาเสร็จปั๊บวนมาอีกทีนึงแม่งชิปเข้าอะไรเงี้ย แนวนี้เลยนะครับจังหวะเนี้ยดูเป็นเป็นไปไม่ได้ว่าจะได้ประตูเซิร์กเซ่เก็บบอลเสร็จปั๊บแม่งพลิกตัวกลับมาแม่ง volley เข้าไปอย่างสวยบอล side ก้อยเข้าไปด้วยนะครับ ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งดีนเฮนเดอร์สันแม่งถอดหมวกเลย นะครับ เอ้ยจังหวะนะใส่หมวก เสียประตูเสร็จปั๊บถอดหมวกแม่งเลย เซฟเล่นต่อพอเล่นต่อไปเสร็จสักพักสักสักแป๊บหนึ่งนะครับแมนยูก็ โอเคแล้วแหละเสมอแล้วรูปเกมเข้าทางตัวเองแล้วส่วนฝั่งของคริสตัลพาเลซผมว่าจังหวะแบบ พอคุณไม่มีเอเซ่อะ มันไม่มีใครที่จะมาลิงก์กันกับมาเตต้าได้ดีคือเอเซ่ผมว่ามันเป็น combo กับมาเตต้าที่ดีมากเพราะว่าเขาอยู่ต่ำกว่ามาเตต้าเก็บบอลให้เดี๋ยวเอเซ่คนอื่นช่วยกันพอเป็นอิสมาอิลาซาผมว่ามันเหมือนมันยังขาดอะไรไปนิดนึงอะนึกออกปะเยเรมี่ปีโน่โอกาสได้เยอะมากแมนยูหลังพลาดให้แล้ว ยิงติดเข้าตลอดนะครับจังหวะหลายจังหวะผมว่ามันควรจะล็อกอีกสักจังหวะหนึ่งจ่ายเพื่อนบ้างมันชอบยิงติดอ่ะ รีบยิงเกินไปอ่ะ จนท้ายที่สุดแมนยูจากที่ไม่ได้ลูกฟรีคิกจากจังหวะดาโลก็ไม่ได้ลูกฟรีคิกแล้วพอได้ฟรีคิกเสร็จปั๊บเรายังมานั่งพูดกันอยู่เลยนะเจมที่เราบอกว่าตกลงเมาส์จะได้ยิงเหรอบรูโน่น่าจะเหมาหรือเปล่านะยังไปคิดถึงตอนแบบเนี่ยเมาส์ตอนนี้ก็เหมือนกับบรูโน่ตอนโดอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยิงหรอกท้ายสุดเฮียเมาส์ได้ยิงจริง บรูโน่เคลียร์บอลมาให้เมาส์แม่งยิงเข้าไปเลยกำแพงแตกจังหวะนั้นน่ะดีนเฮนเดอร์สันกับนักเตะของคริสตัลพาเลซยังสั่งกันอยู่เลยว่าเอ้ยยังขยับยังไงท้ายสุดนะครับถือว่าแมนยูฉวยโอกาสได้ดีเล่นฉลาด เล่นฉลาดเขาเป็นเนี่ยดีแล้วนะครับยิงเข้าไปนะครับ ดีนเฮนเดอร์สันแม่งงุนงิดกูถอดหมวกอีกแล้ว ใส่ไปพอพอใส่หมวกเสียประตูพอถอดหมวกเสร็จปั๊บกลับมาใส่อยู่ได้คือมันคงรำคาญแสงเหมือนที่เรารำคาญอ่ะ จนท้ายสุดกล้องไม่ต้องจับไปดูวาสลีนกับหมวกของดีนเฮนเดอร์สันน่ะแม่งถอดแล้วใส่ถอดแล้วใส่ตลอดเลยแต่แมนยูก็กลายเป็นว่านำเป็นสองประตูต่อหนึ่งได้พอนำสองหนึ่งเสร็จปั๊บเนี่ยจริงๆมันเหมือนกับครึ่งแรกที่พาเลตนำพอพาเลตนำแมนยูพาเลตมีโอกาสที่จะยิงแมนยูได้เพิ่มแต่แม่งยิงทิ้งยิงขว้างไม่ได้อารมณ์เดียวกันพอแมนยูนำสองหนึ่งเนี่ยแมนยูมีโอกาสแล้วแต่มันจบไม่ได้ นะครับจนท้ายที่สุดมาก็มีมาลุ้นตอนท้ายเกมว่าจะเสียประตูหรือเปล่าก็เกือบหลายครั้งมากจนฟรีคิกนาทีสุดท้ายทบเวลาบาดเจ็บไปแล้วครบนาทีครบเก้าสิบสี่นาทีแล้วอะ แม่งเกือบนะลูกนั้นอ่ะดีที่เขายิงไปติดแล้วก็เด้งออกมานะครับท้ายสุดจบเกมแมนยูก็ถือว่ารอดมาได้เอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญมากนะ สำคัญตรงไหนท่านผู้ชมลองพิมพ์มาบอกผมแล้วกัน วาคาบายาชิใช่ใช่เหมือนเลย อ่ะท่านผู้ชมลองพิมพ์มาบอกว่าทำไมชัยชนะแมนยูวันนี้ถึงสำคัญนะครับคอมเมนต์มาบอกผมแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมให้เลยแล้วกันผมจิหยิบให้เลยแล้วกันนะคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะเอาตามความคิดจริงเลยผมไม่ได้ดูจากว่าคุณเขียนอะไรมาเลยนะเอาแบบลุ้นๆกันเลยนะครับ แคนไว้นาบอกโมโนแม็กผมดูลิเวอร์พูลไม่ได้อะครับ กูดูอยู่เนี่ย <laughs> ถามกูทำไมเนี่ยมึงไปติดต่อเขาดิ
ได้เสื้อไหมพี่พี่อ่านคอมเมนต์เขา
ฮะ อ่ะไอ้เหี้ยเออไอ้ไอ้ที่มึงดูไม่ได้อ่ะกูให้มึงแล้วกันอันนึงอ่ะไป
เดี๋ยวตายแล้ว
เนี่ย can right now เนี่ย
อ่า Can Right Now โอเคเจอละ Can Right Now
นึกออกว่ามึงคิดว่ากูเป็นอะไร call center เหรอ ฮะ มึงคิดว่ากูเป็น call center ให้ ให้เซฟ ช่วยมึงตอนมึงดูไม่ได้เหรอกูไม่เกี่ยวอะไรเขาเลยมึงติดต่อเขาดิเออแต่ไม่เป็นไรกูให้หมวกไปอันนึง
ได้หมวก
ดูเนี่ยดูอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ต้องห่วง วันนี้แล้วก็อาร์เซนอลด้วยนะใครเป็นแฟนปืนบ้างกดเก้ามาแล้วกัน ใครเป็นแฟนเชลซีกับอาร์เซนอลอ่ะเดี๋ยววันนี้ดูด้วยสามเกมไปฟอร์มูล่าวันอีกไอสัตว์พวกมึงเต็มอิ่มอ่ะสี่อย่างเลยวันนี้ อันไหนดีกันหนึ่ง อ่ะเอานี้โหพี่เนี่ย
โอ้พี่พี่โชว์ให้ดู
บุญเลิศแห่งบ้าน บางระจัน
บุลเลอร์แห่งมหาชัน
อ่ะโอเคไป
โอเคมา
งอแงด้วย
โอ้พี่
อ่ะมา เพราะอะไรใช่ไหมชัยชนะที่ถึงสำคัญเพราะว่าปกติแมนยูมันแพ้แม่งออกทะเล นึกออกปะพอแมนยูแพ้อะไรแม่งเหมือนแม่งไปพัทยากูบานาน่าโบ๊ทคันพี่ แล้วออกไปเลย แต่อันเนี้ยมันไม่ออกไง มันสำคัญตรงนี้แหละ และท่านผู้ชมก็คิดมันเกี่ยวอะไรพี่มันสำคัญตรงไหนวะสำคัญไหมล่ะแต่ก่อนแมนยูฟอร์มดีกันในเอาได้ยุคโซชาจำโปรโมชั่นโซชาได้ปะดีมาตลอดพอพลาดปั๊บ กว่ามึงจะออกจากหลุมได้มึงกี่แมตช์ ห้าหกแมตช์เจ็ดแมตช์ ออกทะเลไปเลยแล้วกว่าจะกู้กลับมาได้ดีอยู่ สองสาม แมตช์แล้วเหี้ยต่อ แล้วเป็นกี่คนเทนฮากเหมือนกัน อาโมริมเนี่ยตัวโคตรออกทะเลแล้วเหี้ยเลยนะตอนแพ้ฟอร์มไม่ดีเสร็จปั๊บไปยาวเลย อย่างน้อยมึงกลับมาได้เร็วพอมันกลับมาได้เสร็จปั๊บมันเข้าสู่ลู่สู่ทางมันจะได้ไปลุยต่อได้เพราะแมนยูปีนี้มันไม่ได้แย่นะ มันยี่สิบเอ็ดแต้ม เพื่อนมึงแย่กว่านี้อีกตอนเนี้ยที่เตะอยู่เนี่ย ใช่ไหมแมนยูวันปีนี้ได้ได้เงยคอขึ้นมาหายใจบ้างตอนเนี้ยเพราะอยู่ตำแหน่งที่โอเคไม่แย่ แต่ปกติพอมันแพ้มันพลาดชอบไปไปยาวอ่ะอันนี้ยังดีกลับมาได้แล้วแมตช์หน้าก็เอาใหม่ก็เก็บแต้มต่อเอาให้มันทีละแมตช์ไปเรื่อยๆยังดีนะครับที่ผมแค่รู้สึกว่าวันนี้โดนนำก่อนเล่นก็ไม่ได้ดีมากแต่กลับมาได้พอกลับมาได้เสร็จปั๊บก็เก็บแต้มต่อได้ถ้าเป็นแต่ก่อนย้อนกลับไปสองเดือนที่แล้วเกิดอะไรขึ้นวันนี้โดนเขานำก่อนแซงนำเขาสองหนึ่งได้ท้ายสุดท้ายเกมโดนเขาสองสองถูกปะ ผมพูดถูกไหมท่านผู้ชมกดตองเก้ามาแล้วกันใช่ไหมแต่วันนี้อย่างน้อยก็ยังกลับมาได้นะแล้วก็กลับมาได้เก็บเก็บสกอร์ที่นำอยู่ได้แล้วจบเกมไปได้สามแต้มสำคัญนะครับ เพราะว่าปีนี้ผมบอกนะแมนยูต้องหาทางกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้จริงๆเพราะถ้าคุณหาทางไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้คุณก็ต้องมาเจอนักเตะที่มึงซื้อมาแบบนี้ ไอ้แบบตัวแบบดีแต่ไม่สุดอะแล้วเสือกแพงด้วยนะแมนยูซื้อถูกไม่เป็นด้วย ไอ้นี่ชอบเข้าห้างไปตลาดไม่เป็นน่ะแมนยูอ่ะ ใช่ไหม ไปตลาดไม่เป็นนะครับซื้อเหมือนแบบซื้อพริกแกงแกงเขียวหวานซื้อในห้างในซูเปอร์หรูๆซื้อแบบครึ่งโลพันหนึ่งอ่ะ feel นั้นอ่ะไปตลาดไม่เป็น feel เดียวกับเนี่ยมึงไปซื้อใครมาแต่ละตัวแพงตลอด ใช่ไหมซื้อแบบกะทิคั้นสดมาซื้อทีลิตรสามร้อยอ่ะ feel นั้นอ่ะ ใช่ไหมไม่อยากรอคิวอ่ะไม่อยากรอคิวตอนเขาคั้นน่ะสี่สิบบาทไม่ชอบอ่ะ feel นั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แมนยูอ่ะถ้ากลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ คุณจะได้ซื้อนักเตะที่มันมีระดับสูงหน่อยดาวรุ่งที่มันชัดเจนหน่อย เป็นทางเลือกให้เขามาทีมใหญ่อยู่แล้วตังมีอยู่แล้วนะมันมีแรงดึงดูดอยู่แล้วประวัติศาสตร์มันมี พยายามที่จะไปเอานักเตะแบบหัวกะทิเข้ามาดีกว่าไม่ได้เกี่ยวกันอะไรกับกะทิเมื่อกี้นะ ดีกว่าไปซื้อแบบไอ้กึ่งกึ่งกลางๆเสือกแพงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ ทีมมันจะได้ไม่ไม่หลุดออกจากวงโคจรไปนานนะครับวิธีที่จะกลับไปเล่นให้ได้ก็คือไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นมึงเล่นทีละแมตช์ไปเหมือนอย่างเงี้ยแหละ แมตช์ที่แล้วแพ้ไม่เป็นไรมุ่งมั่นเอาชัยชนะได้อ่ะได้ชัยชนะกลับมาแล้วเจอพาเลซไม่ได้ง่ายนะไปเจอที่เซลพาร์คด้วย แมตช์ต่อไปไปเจอใครก็ตั้งใจเล่นทีละเกมทีละเกมทีละเกมไปเพราะว่าคุณได้แต้มจากเกมใหญ่ๆมาหลายเกมแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่าเสียโอกาสพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับนั่นแหละก็ยินดีด้วยกับแฟนแมนยูนะวันนี้ happy กันไหมกดหกห้ามาแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูลิเวอร์พูลต่อแล้วนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Maybe a big opportunity. Still a lot to do. Oh, it's a foul!
โอ้โห อะไรวะ
The last window of opportunity to earn the championship.
หัวอะไร ยิงเลยเพื่อน
เอ้ยผมมาเล่นเร็วดีกว่าเนี่ย
โยนเลยเพื่อนรอเสาสองเต็มไปหมด
เฮ้ยจ่ายเลยเนี่ย
เชื่อผมคนรออยู่ มั่นใจเลยบร
เต็มที่เกมมาแล้ว
บอลเข้าก็เติมดิคะ
เติมเพื่อน เติมความสนุก คอเดียวกัน